เที่ยงคืนมันจะสะท้อนดีแบบเมื่อคืนแล้ววะ แต่ 2 ทุ่มแม่งจับหมาไอ้เหี้ย
เยี่ยมีซินอลไม่เปลี่ยนชื่อเหรอวะ
แหมไอ้ตานอก
เอาสะท้อน
หยุดส้นตีน
ไอ้เหี้ยโง่ที่หายเลยวิ่งมา
เออ
วิ่งมาโดดเนี่ยนะโด่ง
แล้วก็วิ่งมาตาย
ไอ้ควายวิ่งมาโดดใส่ อย่างโง่อะ
เราแวะได้สูบพี่ไปด้วยนะ
ไอ้เหี้ย
เออ
รวยอย่างเดียวนี่หว่าไอ้เหี้ยไม่มีมันสมองไอ้สัตว์
เฮ้ยแรงไป
อารมณ์เกมน้องกูมาเต็มเลยวะ
เฮีย พิก้าพิก้า
ผมตายแล้ว
ไปแต่นอนไม่วิ่งเอาใหม่สัตว์
เหี้ยอะไรพี่กูทำเหี้ยอะไรพี่กูสัตว์ มี14ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ
นั่งขี้อ่ะนั่งขี้ก็ล้มดิสัตว์ดีซี
เป็นขี้เหี้ยตายปีสัตว์
หมัดไปนี้หมัดไปนี้หมัดไปนี้โด่งไปเบิกประตูหน่อยดิ แต่
นึงนะแป๊บนึงนะ
เบิกอะไรไร้สาระ
แป๊บนึงนะ
ไม่ตัวเราใครก่อนอ่ะผมโดนล็อกอยู่เนี่ย
เอ้าเหี้ยล็อกพี่ตัว
ลงมาแล้ว ปักแตก
จะมีที่อะไรกูไอ้แย่ที่ฟันกูก่อน
มาทำอะไรฮานไอสัตว์
เฮ้ยมึงล็อกอะไรพี่กูฮะสนเจิ้น
แล้วพิดแล้วพิดแล้วพิดแล้ว
ยักษ์หมาไอ้เหี้ย
เลย ไอ้พวกสนเจิ้นไอ้เหี้ย
ที่อะไรวะ
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ไปไหนน้องแปงล็อกไว้ล็อกไว้ฟิกล็อกไว้ดึงมันไว้ฟิกดึงมันไว้
ไปเลยไปเลยแฮงเดี๋ยวผม
นี่
โดนเลยโดนเลย
จัดการให้
เออดึงมันไว้
เดี๋ยวผมจัดการ
หน้าบ้านเยอะหน้า
ดึงมันไว้
ให้
บ้านเยอะ
โดนเลย
เออ
ฝั่ง
เขามาตีปั้นกันว่ะเขามาตีปั้นกันว่ะ
หน้าบ้านเราเยอะครับ
กำลังเดินกลับกำลังเดินกลับ
โอเค เรา
แก้ดิ
ผมแล้ว
พี่ตูนอย่ายิง
แก้ดิแก้ดิแก้
เอามานั่งขี้
อย่ายิง
ดิ
นั่งขี้ตรงนี้ก็โดนดิสัตว์
อย่ายิงเออ
อืม
แก้ดิ
แสนภูมิหลุด
แต่
อย่า
นะ
พูดไปเลยถ้า
ยิงดิโอ้โหถ้าสะท้อนทีนี่ร้องจ้าเลยนะ
เนี่ย พอกูเดินกลับไปเหี้ยเคลียร์หมด
แก้ดิแก้ดิ
ไปวิ่งมาใหม่
ตายอุ้ยหูรอด
แก้ดิหนูแก้หนูแก้ดิหนู
ไปหมดงานไอสัตว์
จับสวน
แก้ดิหนูแก้อีกแก้อีก
เฮ้ยไปจูไปจูไปด้วยกันสองจูเลยเนี่ย
ไอ้แสนภู
เอาล่วงล่วง
แก้
มา
ล่วง
อีกแก้อีกแก้
เหมือนหมดเลยนะ
ล่วงไอ้สัส
อีก ไอ้
เป็นคอสเพลย์ตาย
แก้อีกแก้อีก
ไอ้ที่สะท้อนดีอย่างวะ
เฮ้ยแก้อีกหนู
ไปถึงมันเหรอ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหนี่ไง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะไม่
ใครต
อะไรวะ
เกี่ยวกับผมนะ
ีใครตี
ไม่เกี่ยวนะดีนะยั้งมือทานไอสัตว์
ยังไม่ตาย
กำลังไล่ด่า
ตายแล้ว
กำลังขอโลเคชั่นตาน้องอยู่เลยเนี่ย
ตายไปซะไอ้เหี้ย พิษให้พิษให้พิษให้แล้วโอ้
แล้วพิมเขาเป็นควยอะไรชอบโดดใส่แล้วก็หยุด
ย <laughs>
แม่งเหมือนปัญญาอ่อน
เอาก็คนเยอะไง
ตาย
ไอ้เหี้ยเนี่ยอีกแล้ว
คนมันเยอะไง
พี่ชอบโดนคนเดียวเลย
ไอ้เหี้ยเหมือนปัญญาอ่อนเลยอะ
วิ่งมาแล้วก็แบบมาวิ่งมาตาวิ่งมาตาแล้วก็วิ่งมาอยู่เลย
เออวิ่งมา
นี่ไงกูเองอ่ะเนี่ย
ควาย
หมดดงไอสัตว์
วิ่งเราละ10 กว่ารอบอะถึงจะช้ารอบนึงแต่เขาวิ่งอยู่นั่นนะวิ่งไม่หยุดเลย
อาร์ตบอกขอตีหน่อย
อาร์ตไม่เปิดไมค์อ่ะอาร์ต
เอ้า
ไม่ได้อยู่ในดิสเนี่ย
อ๋อไม่อยู่ช่องนี้
ไอ้เหี้ยคุมแดงแดงเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
เออพี่ก้าคุมอุบาทมาก
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้
ฟิกบอกไว้ไหนวะ
ทีมลุงแบกทีมลุงแบก
ฟิกบอกอ่ะ
แล้วไม่ได้ใส่เป็นข้างเงินด้วยนะ
เราหมอไว้ไหนวะ
โยนเกมที่หวาย
ประเด็นค่าเงินไม่พอกดลายข่าวอีกต่างหาก
โอ้
ขายไปแล้วเลยบวก15
เดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เกิดแล้ว
ขยับลากมีค่าวิวใช่ไหม
นี่ไง ผมเองทุกคน
ดีไม่ตาย
ไม่แต่ผมวัดมันแค่10,000เดียวทำไมมันตายวะ
มัน
สะท้อนคูณสอง
มาสองเอาไว้
ที่เดี๋ยวหลุดอ่ะ
มันคือความลับนางฟ้า
ปิ๊กยังไงเออสวย ว่าจะสะท้อนคู่
ป้ายเขาแตก ได้แตกร่วงหมดไอ้สัตว์
ทำไมคนคนเดียววะ
ไปดูหน่อยสิ
ในบ้านเขามีอะไรกันนะ
รู้หรือยังว่าหมอตายศูนย์นะ
โอ้โหเหี้ย
บอกเฉยบอก
เกิดแล้วเนี่ยเกิดแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
เกิดแล้วเนี่ย
บ้าน
เอ๊ะ อะไรอ่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยแค่เต็มเลย
บอกหมอตายศูนย์วิ่งมาเลยเหรอแต่กู ตัวเดียวก็พอมึงไอ้สัตว์
พาดินตัวนี้ไม่ใช่ลูเซโน่นี่
โอ้ยเหี้ยมันเอาหัวมาหมด
มันคือลูเซโน่
ไอ้เหี้ยหัวโล้น
ลูเซโน่ยังวิ่งหัวโตอยู่นั่นอยู่เลยแยกร่างได้
เอ้ย
ใครวะ
เฮ้ยเหี้ย
ก็คือไข่อ่ะ เริ่ม158
ไม่รู้อะเด็กแต่ใส่เซ็ตประดับเหมือนคล้ายๆตัวนั้นเลยนะ
มาล็อกทำไมไอ้เหี้ยมาล็อกแล้วก็ตายคาตี
รถแดงอยู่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 รถไอ้เหี้ยรถไอ้เหี้ยรถตาย
สะท้อนไอ้หลุด
มันตีใครอยู่ไอ้เหี้ยไม่รู้ที่หัวล็อก
แต่
มันตีหมอแทงอยู่เมื่อกี้
เอาดิ
ช่วยอยู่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 
ตัวน้องคนละตัวคนละตัว
ติดหลุดอีกเหรอใครวะ
เดี๋ยวหมอไอ้ควายนี่หลุดจนได้กูว่า ให้หมอมันวิ่งไปเลย
เหี้ยไม่รู้ก็จะคือเอามาเกิดทำไมหมอไอ้สัตว์เกิดกูแล้วก็ฮิวยืนฮิวให้เขาตี
จะเล่นแดง
ไปเกิดหน้าหมดแล้ว
ตีพี่โด
ไปหน้าหมดแล้ว
ไอ้ยี่โดนโฮต่อตายควาย
เออโง่เลย เฮ้ยยากิยากิพีทล็อกมันพีทล็อกมัน
ยากิตายแล้วยากิตายแล้ว
หมอหมอหมายถึงหมอจอนบอกหมอ
คนกลางตีหมอ
อ๋อ
ให้ล็อกหมอให้ล็อกหมอ
อ๋อโอเคโอเค เฮ้ยบ้านหลุดนะบ้านหลุดบ้านหลุด
เอ้ยบ้าน
เยอะเลย
กำลังเดินเข้าไปจะถึงแล้ว
หลุดไปเหรอพี่ผมไม่ได้เกิด
มึงว่าไอ้พีทโง่
ช่วยหน่อย
ตีหมอ
มาแล้ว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 
เอาหมอกูกลัวหมอกูดีก่อนกลัวหมอกูดีก่อนหมอกูไม่ตีหรอก ไอ้เหี้ยมาแต่ตีหมอกูก็หมอวิ่งหนีแต่
มึงจะมายิงที่อะไรยิงโคตรโง่เลยสัตว์นี่ไงสัตว์ยิงหลังกูเหรอลูกนี่
เฮ้ย13 13ได้
เอาจ้า
เอ็มทำทั้งวันเลยเนี่ย
เย่
เฮ้ย
สาม
แดงบอก
ใครอะไอแสนภูมิไอแสนภูมิเข้าไปบ้านตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวเราจะ
พี่โจแม่ง
เฮ้ยห้าปาน
ตายไปแล้ว
เกือบโดน
เอ้าคนรวย คนรวยอยู่
มันค้างๆคิดว่ามันตายไปแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อ มันทำเนียนเปล่าพี่
ไอ้เหี้ย
ได้หมอได้หมอ ได้เวลาแดงพอดีเลย
เดี๋ยวเข้าบ้านสหายก่อนนะครับสหาย
ออกกลับมายิงก็ไม่เข้าไอ้สัตว์
เข้าบ้านอาสหายไป
แบงค์มาได้ เอาอาร์ตไปแล้ว โอ้โห
มันด่าโนโฮตัวนี้บ้างไหม
ฮะ
มันเห็นใครกลับมาเล่นไม่ชอบด่า
มันดองคลิปอยู่
กลับมาเล่นใหญ่เลยนะ
มันดองคลิปอยู่มั้งมันลงคลิปไม่ทัน แพ้บ่อย
คลิปแพ้เหรอ
เออ เลยไม่ค่อยได้ลงอ่ะ
คนที่คนรวยจ๋าคนที่คนรวยจ๋า
ว่าไอ้บางคลิปไอ้ยักษ์ไม่ลงเลยนะ
จบบ้านนี้ก็ไม่ลงเขินนะ
ไอ้กระสามันร้อนหน้าจังวะ
ไอ้หมอเราหายไปไหนไหนหนึ่งเนี่ย
หมอพี่ก็ดี ไม่มียาเร่งแรง
เฮ้ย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 มึงทำเมียอะไรนี่วะ คุยอะไรอ่ะ เออคุยอะไรอ่ะ
เลยเปลี่ยนคุม
ไม่มีใครตีหรอวะ
เอ้ายังไม่ถึงตัวเลยแต่หาด้วย บักข่วยเอ้ย เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยมันโถมไปแปลงไปแล้วแปลงไปแล้วไอ้เหี้ย
เอาเกินนอกเลยเหรอถึงขั้นเกินนอกเลย
วันนี้มันไม่สะท้อน
เบียแบ็คเนี่ย
อ้าว
ทำอะไรเบียแบ็คเนี่ย
พวกกูเยอะพวกกูเยอะ
วาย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 โดนมีด14ตีตายวายพี่โด่งโดนมีด14ตีตายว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 าย
ตายตัวน้องไปเรื่องมาใหม่ไอ้สัตว์
พอเลยกูร้อนเลย
นี่ไง
นี่ไงสัตว์โดนกูไปดิ
โอ้แบ็คแคลแบ็คแคลว่าอย่างโลกแบ็คแคลแบ็คแคล แบ็คแคลว่าอย่างนั้น
จูเป็นยังไงจู
มึงวิ่งมาขนาดนี้มึงคิดว่ามึงเป็นพินหรือไงวะไอ้เหี้ย
แบ็คแคลมาอย่างนั้นลูกนะ
ไอ้แปลง
พินพวกกูยังไม่กลัวเลยสัตว์
แอะ
สติ๊กเกอร์ไอ้สัตว์ยิงล้มคาสติ๊กเกอร์ไอ้เหี้ย
ใครกดวะ
จกปากเลย
ไอ้เหี้ยแปลง
จกปากอ่ะ
ไอ้ยิงกดสติ๊กเกอร์อยู่ยิงแสกหน้าเข้าเลยสัตว์
ปุบปากใช้ไม่ทัน
โง่พ่อมึงเลย
จริง
ไฟดาวอะไรสัตว์วันเนี้ย
เป็นขี้เป็นขี้
ด่าแต่พวกมึงก็โดนด่าไอ้ที่
สภาพหน้าตัวเองไม่น่าบูลลี่คนอื่นเลยไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้สัส
หัวสังคังหายยังวะ
ฟังไว้เลยไอ้เหี้ยไอ้หน้าปวกไอ้หน้าตุ๊ตีน
เฮ้ยอะไรแรงเกิน
ก็เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นอ่ะ
เฮ้ยเอาหัวคิวมาหน่อยนี่ไง
หมอไม่ให้กูตอบดิไอ้เหี้ยดังดีมาก
ยาเหี้ยเดี๋ยวสั่งข้างติดมือเสียเวลาไปล้างมืออีกมานั่งเล่นเกมต่อ
เชื้อราติดนาเป็นโรคติดต่ออีกไม่เอาเอ้ยไม่เอา
มือต้องใช้ได้ใช้น้ำกรดล้างมือมาเดี๋ยวไอ้เหี้ย
โซดาไฟ
มึงไปตอบโอ๊กไอ้สัตว์ระวังนะสังเข้ามือขี้มูกแบบมันนั่นเองแก้ยากด้วยนะรักษายากด้วยไอ้เหี้ยเพราะเกินเยียวยาแล้วแต่
นี่ไงผมเอง
ไอ้เหี้ยยิงโนแต่โนออกไปโดนผิดนะ
ไหนไปไหนมึงมาดิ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 
ดีนะรอบนี้ไม่เด้งยากิ
ล็อกไว้ล็อกไว้ เออ สวย
เก็บแก้วก่อนนะ
โดนด่าไอ้เหี้ยแสนภูมิมันเลิกพ่อเลิกโง่เหมือนพ่อมึงยัง
เออ
นี่ไง
ไอ้แค่ร้อย
ตอนนี้ทำว้าว
ไปผลงานจุ้ยเหรอ
ใครวะ
ไอ้จุ้ยมา
ไอ้จุ้ย
เอ้ยไปช่วยเพื่อนแปลงหน่อยเว้ยเพื่อนแปลงโดนลุมเว้ยพินจ๋ารักษาแปลงหน่อย
เอาทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เอ้ย
พินจ๋ารักษาแปลงหน่อย
โอ้โหสะท้อน
อุ้ยโดนยิงตายโอ้โหเชี่ยโดนแฟนยิงตายเฮ้ยเชี่ยเลย
ร้อนอีกแล้ว
เอ้ย
โลเลย
โอ้ย
แม่งยิงแม่นยังไงเชี่ย
โอ้โหสะท้อนอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยวิ่งแยกกันหน่อยก็วะไอ้สัตว์หน้าป้านเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
ป่วย
อบอุ่นไงอบอุ่น
เหี้ยปล่อยให้หายหน้าปั้นอะ
แล้วพี่จะไปยืนตรงนั้นทำไมล่ะไม่ใช่
ตายไส้เหี้ย
ไอ้แสนภูมิ
กันพอดแคสต์ยังไง
โอ้โห
นี่ไงตะนอนไอ้สัตว์สะท้อน
สองรอบติด
เยอะสะท้อนอยู่เลยกูร้อนเลย
ร้อน
เข้าบ้าน
ใครเข้าบ้านวะเออมีคนเข้าบ้านมีคนเข้าบ้าน
นอน
นอนนอน เดี๋ยวผมเกิดเดี๋ยวผมเกิด ตาย
ฮัลโหลหิวเหรอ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 
ไอ้ขี้หรือไปโดน
ที่ไหนอะ
เบ่งขี้อีกแล้วเบ่งขี้อีกแล้วเบ่งขี้
ช่วงเวลา
อีกแล้ว
2 นาทีสุดท้าย
เฮ้ยมันโถมมันโถม
อยู่บ้านมันอยู่
มันโถมมามันโถมเข้ามา อยู่บ้าน
กดอีโมจิใครใคร
อืม
โอ้ย5,000ตาย
ร้อนเลย
ร้อนกูร้อนเลยไอ้เหี้ย
เอ้ย ไม่เห็นมีใครเข้าบ้านเลยว่าพอไปยืนบ้าน
อ้าวยากี่นั่งขี้ไปสัตว์ไปนั่งต่อ ไอ้เหี้ยเพิ่งเกิดมานั่งขี้อยู่ตรงหน้ากูก็ยิงดิ
เยี่ยกอนฟาเธอร์ไม่เอาเรื่องว่ะ
เฮ้ย โหดจังวะ20เลยอ่ะ42ตาย5อีกอ่ะ
ตึงเปี้ยแบบตึงเปี้ยเลย
ท้อนไอ้สัตว์ตายจะท้ออย่างเดียว
ต่อแตกก็ล่วงดีแดก ไหนส้นตีน
โอ้โหไอ้เหี้ยพิษมันมาสวนกู
สวนพี่ดูเลยมันเข้าไปเยอะมากเลยนะ
มันโถมแล้วนาที29แล้วมันมาหิวแล้วมันมาเอาสแกมแล้ว นาทีท้ายแล้วไง
ธรรมดาแต่บ้าน แต่หลุด
ทำเหี้ยอะไรน้อง
โอ้โหช้าช้าช้าคุณสุริโดง
เอาหนึ่งน้อง
ไม่เจอข้างนอกแล้วว้าว
ไม่โดน มันคือชื่อผสมใช่ไหม
นี่พิษอย่างเดียวพออ้าวเหี้ยใครเตะมันอ่ะหยิบพีษไอ้สัตว์
ทำไมผีไม่ตายวะ
ก็เตะทีหลังไง มันเป็น damage ซ้อนอ่ะสะท้อนต่อ
โอ้โหเกลี้ยงว่ะ ขอซี่
ตายตายตายจบแล้ว
มันโว้ยเลยอ่ะ
เย้เย้เย้
ตอบ